ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง AAG Animation and Game แล้วก็พักไป 4 วัน หรือ 3 วันวะ ไม่รู้อะ ตอนนี้ก็ต้องขยันบ้างละ มา ทีนี้ก็จะมาอัดคลิปตามหาหัว ซึ่งผมเห็นแบบแนวตามหานี่เยอะแล้วนะ ทั้งจะตามหาเจ้า Little Man ตามหา Stick Man ตามหาปากกา ตามหาแฮมสเตอร์ ตามหาผี ตามหาไปเพื่ออะไรผมยังไม่รู้เลย ตามหาตุ๊กตาด้วย ผมก็ไม่รู้นะ ว่าตามหาไปทำไม ใช้อะไรได้ ถ้าใช้ได้นี่ก็จะดีหรอก มา รอบนี้ผมจะมาตามหาหัวใหญ่กัน เริ่มเลย โอ้ยแหลก โอ้ยแหลกชิบหายเลย Happy อะไร วาเลนไทน์เหรอ มันกลายเป็นวาเลนไทน์มาแล้วนะ โอ้ยแหลก เดี๋ยวรอให้มันหายแหลกก่อนดีกว่า เป็นว่าเมื่อกี้ไม่มีใครเห็นผมเล่น map ตามหาหัวใหญ่นะ โอเคนะ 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 วันนี้จะมาเล่น map ที่มีชื่อว่าตามหา Phantom นะ ตามหาไปทำไม มาเป็นผี เออเราก็ทำมาเถอะ เราชอบเราก็ได้ไปอย่างนี้ <laughs> เออเดี๋ยวไม่เล่นแบบตามหาเจ้าตัวเตี้ย แล้วก็ขี้ก้าง Stickman ผมเล่นไปแล้วอะ แล้วเก็บได้แทบหลายตัวนะ เลยคิดว่า เอ๊ะไม่อัดดีกว่า คือเจอแบบแนวตามหาเยอะมาก เยอะจริงๆนะ แล้วสุดท้ายก็ต้องเสียเวลาการตัดต่ออีกแหละ แดง 3 เนี่ยจะตกถังขยะ เลิกพากย์ดีกว่า งานพากย์ไม่ใช่งานเรา ใครแกะขนมวะเมื่อกี้ อ๋อ อะไรฮะ เออ ดูได้ไหม Obby เหรอ Obby นี่ง่ายๆ ไม่ยาก อือไม่ยากแล้วทำไมไม่โดดอะ โอเค ยากก็ได้ วืบ เดี๋ยวก็ summon Ender Dragon มาใส่เลย อู้ เลือด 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 ตอนนี้เลือดเราเหลือน้อยมาก โอเค ตายก็ได้วะ ไม่เอาก็ได้ <laughs> นี่เองอีกแล้วเหรอ นี่มีเองกี่ตัวเนี่ย น่าจะหลาย เดี๋ยว เก็บไปได้สี่ตัวแล้ว easy ทั้งนั้น มีเนียมมีเดิมอะไรไม่มีเลย เดี๋ยวพยายามหาก่อนดีกว่า ใน map นี้ หายากอยู่นะ แมวไปทำอะไรข้างบนวะนั่นนะ เฮ้ยเล่น obby ดีไหม อุ้ย ตกใจหมดเลย เฮ้ยนายเป็นผีนายไม่ต้องใส่นะก็ได้นายตายแล้ว วึบ อ้า แล้วจะกลับยังไง ผมจะกลับยังไง มันไม่มีปุ่ม warp กลับอะ ลง reset reset ก่อน ตายดิ แล้วฉันจะไปหาแกยังไงวะนี่ ไม่รู้เล่น obby ก่อนแล้วกัน obby ง่ายๆ ไม่ยากไม่ยาก มันไม่ยาก obby เล่นเยอะ ไม่ยากเลย เมื่อกี้คงผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะ เมื่อกี้เราไม่ได้กระโดด มันง่าย มันไม่ <laughs> ไม่ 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 มันไม่ยากขนาดนั้น เมื่อกี้กดกระโดดไม่ไปเฉยๆ มันไม่ยาก มันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเลย โอเค โอเคได้แล้ว ทำไม <laughs> ยากงี้เนี่ย เออไปลองวะ เออช่างเถอะ ข้างในนี้มีใครไหม อารมณ์เสียเหรอ เราไม่สน เก็บอย่างเดียว คุกกี้น่ากินแฮะ เก่งอีกแล้วเหรอ เจอเองอีก เออหลับต่อ ก็ปลุกสิ เจอมา หกตัว เดี๋ยวเจ้าเบบี้เป็นระดับง่าย มันง่ายตรงไหนวะ มันไม่ง่ายเลยเนาะที่จะเก็บมันเนี่ย ผมก็ไม่รู้ด้วยตัวไหนอยู่ตรงไหน เอาเป็นว่าถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ อะไรกันนี่ จำได้ว่าเดินอยู่ดีๆก็ตกลงมา นี่เองจะอยู่ทุกที่เลยใช่ไหม ระดับ hard ซะด้วย ไม่มีอะไร ลองเก็บร่างพวกนี้ให้หมด เออ เป็นไปได้ เป็นไปได้ แต่ตรงนี้ไม่มีอะไร เห็นผมใช่ไหม น่าจะมาตาฝาดไปเอง ไม่ได้ เฮ้ย อะไรวะ นี่เองอีกแล้ว อุ้ย ตกใจหมด โอเค อย่างน้อยเราก็รู้แล้ว เดี๋ยว ไปหนึ่ง ปิดเสียงเลย น่ารำคาญจริงๆ เมื่อกี้ตกใจเลย เฮ้ย มีล่องหนอยู่ ถือล่องหนสิ อีกแล้ว น่าจะระดับมีเดียม ไม่สิ ระดับอินเซน น่าจะโอกาสเป็นไปได้ เรารู้แล้วว่ามันต้องอยู่ตรงไหน เราไม่กากแล้ว โอเค เรากากอยู่ วืบ ต้องค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน ดีนะโดนแล้วมันไม่ตายเลย โดนแล้วตายนี่น่าจะหัวร้อน ด่านสุดปวดหัว ต้องการยาพารา 2 เม็ด ปุ๊บ เออ ไม่ ไม่ตาย ไม่ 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 ไม่ได้แดกกูหรอก เอ๊ะ ทางลับเหรอ ไม่เยอะ น่าจะไม่ใช่ น่าจะไม่รอด เพราะความเอ๋อของตัวเองอะ ตรงนี้คืออะไร อ้าว อู้ น่ารัก เก็บดีกว่า ตัวอะไรไม่รู้ แต่ที่รู้เก็บก่อน ทุกคนอาจจะสังเกตว่าทำไมมีผมคนเดียวที่เล่นแบบนี้ ผมเล่นเซิร์ฟ VIP ไงล่ะ ฮะ ก็น่ารักดีอยู่นะ มันน่ารักอยู่นะ ผีเนี่ย มันคงน่ารักดีถ้ามันไม่ใช่ผี อะไรเนี่ย วืบ กระโดด แล้วคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวคนตัดต่อก็น่าจะตายเองหรอกนะ <laughs>